สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับเอาครับพี่น้องมื้อนี้ครับมานำเสนอแนวทางตัวเลขของอาจารย์สายบุญวัดป่าเด้อครับผมครับ หลังจากที่ได้นำเสนอแนวทางตัวเลขของอาจารย์ครับผมครับไม่ว่าจะเป็นเลขของปู่ครูบาครับพี่น้องเนาะครับ ตั้งแต่ปล่อยต่องวดครับผมครับแล้วก็ มาเลขล่างของเพิ่นครับผม เก่ามาเชียร์กะลงไปแล้วเด้อครับพี่น้องเลขล่างของเพิ่น ตอนนี้ยัง เดินดีมาต่อเนื่องครับพี่น้องเนาะเดินดีมาต่อเนื่องครับผม แต่ว่าเลขบนเพิ่นเพิ่งจะหลุดไปงวดว่างหันล่ะครับผมจังใดงวดนี้ต้องมีให้เห็นครับพี่น้องเนาะเลขชุด เสือนอนกินครับผม3ตัวมา ถึง2ตัวหรือ1ตัวครับ เอาในงวดวันที่1เมษายน67ครับผมตามต่อให้พี่น้อง FC ครับผมพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับพี่น้อง เลขของอาจารย์สายบุญวัดป่าครับผมเป็นเลขชุดคำนวณของเพิ่นครับพี่น้องเนาะเพิ่นจะแยกบนแยกล่าง ครับเลขติดบนเลขติดล่างครับผม ครับงวดว่างหันเพิ่นก็7887แล้วครับผมพี่น้อง เอาเลขบนของอาจารย์ครับผมมีตัวใดแน่ครับพี่น้องไปรับชมกันในคลิปนี้ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับอาจารย์สายบุญวัดป่าก็มาเชียร์กับขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผม ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์เด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลขอาจารย์กันเลยครับ
ฮัลโหลครับ
ครับอาจารย์เก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์สายบุญวัดป่าครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับหลังจากที่ นำเสนอเลขล่างเนาะอาจารย์ครับผม ครับวันนี้ก็จะมา
ครับ
ให้เลขเสือนอนกินบนครับผมหรือว่าเลขติดบน ครับ
ครับครับ ก็ งวดที่แล้วก็รุดนะครับเนาะก็ขอตรวจขออภัยนะครับเด้อ
แม่นครับผม เพิ่งจะหลุดไปเด้อครับพี่น้องเพิ่งจะหลุด
ครับ
ครับ
ครับก็ขอบคุณนะครับไอ้สำหรับ FC เพิ่นร่วมบุญมาเมื่อวานนี้ก็ นำปัจจัยไป ถวายแล้วครับ
ครับผม ครับ
ซอยเฮ็ดห้องน้ำบ่โรงครัวครับผม
ครับอนุโมทนาบุญนำเด้อครับพี่น้อง FC ครับผม ครับ
ครับ ครับประมาณวันอาทิตย์หน้าพุ่นละครับค่อยจะเอา ปูนที่แพ็คประเทศครัวให้เพิ่นครับผม
ครับผม
อนุโมทนาสาธุครับคุณพ่อคุณแม่นะครับเนาะที่เพิ่นร่วมบุญมานำครับ
ครับผม
ครับเอาเลข เสือนอนกินนะครับ
ครับผม
วันนี้มี6มี3มี0นะครับ
มี6มี3มี0ครับผม
ครับครับถ้า วิ่งตัวเดียวกับ ฟันที่6ครับวันนี้
วิ่งบน6ครับผม
ครับครับ ระหว่าง6กับ0นี่
หก
น้ำหนักก็เท่ากันนะครับผม
โอ้ครับผม6กับ0น้ำหนักเท่ากัน
0 0 0กับเมื่อใดครับวันนี้0อาจจะขึ้นบนก็ได้ครับ
ครับผม
ตัวประกบนะครับเนาะ
ครับ
เอาย่อๆลงมาโหลดเอาหน่อยๆโหลดประกบกับ8กับ9ครับ
8กับ9ครับผม
ครับตัวประกบ8กับ9เนาะ ครับ
ครับผม
เอาเลข3ตัวนะครับเนาะ
สามตัวบนครับ
ครับ260
260
263
263
960
960
963ครับ
963
ครับครับ
ครับผม
จับคู่2ตัวนะครับเนาะ
สองตัวครับผม
2ตัวก็60เลยครับ
60
063
663ที่ครับผม
ครับ63ครับ
63
83
83
แล้วก็86ครับจับให้4คู่เนาะ
ครับผม60 63 83 86ครับ
คันใดเพิ่นมาเก้าบนนี่สิก็อาจจะเป็น69 39 09ได้นะครับเด้อ
ครับผม
มันก็จะเบา วิ่งกันอยู่นี่นะครับ
ครับ
ปกติ สายล่างสายตัวประกบมันจะมี1นะครับมี1มี2มี7แต่ผมตัดออก
อ๋อ
ครับครับ
มี1มี2มี7มันสิหลายตัวที่อาจารย์
ครับครับ มันจะหลายตัวนะผมก็เลยตัดให้แค่
ครับ 8กับ 9
คิดว่าเน้นๆ2ตัวกับ8กับ9นี่นะครับ
ครับผม
ครับ ที่จริงตัวประกบของมันกับมี1มี2มี7อยู่
ครับ
นะครับ วันนี้ฝากล่องมือนะครับชิดไม้ใหญ่เลข มาครบ3ตัวบนครับ
โอ้อาจารย์มีมาครบ3ตัวบนดีครับผม
ครับครับ
ลองเบิ่งครับผม
มัน มี2มี3ครับ
2 3
6
6
7 8
7 8
9
9
ครับบัดนี้ ผมตัด7ออกเลยครับ
ครับผม
ตัด7ออกมันสิมีอยู่6ตัวครับทีนี้
ครับ
5 5ตัวแม่นบ่อาจารย์
เหลือหาตัวครับผม
ครับเดี๋ยวหาตัวก็สิยอดลงมากกว่าเก่านะครับเนาะ
เมียนครับผม
เอาลองเบิ่งครับงวดนี้มาครบบน
อาจารย์นั่น เฮ็ด ย้อนหลังยุ่นบ่ครับผมนี่
ครับครับตัวนี้ครับก็เคยเฮ็ดอยู่ครับเฮ็ดย้อนหลังอยู่แต่ผมบ่ลงบ่ค่อยลงกันเทียครับผมว่างานมันย้อนหลังมันเข้าอยู่ครับ
ครับ เข้า2662ที่ครับผม
ครับเข้า26นอกจาก ถ้าเลขติดเบิ้ลนะครับถ้ามันติดเบิ้ลติดเป่ามันจะบ่เข้า3ตัว
ครับผม
ครับ
23689เด้อครับผม23689ครับ
เอาศูนย์นั่นเนี่ยอาจารย์ตัวนึงมาได้แช่ผมก็ลืมศูนย์นั่นเลย
<laughs>
ศูนย์ติดศูนย์เพราะว่าขาดศูนย์ว่าได้เลขบน
ครับ
ครับครับมันจะเป็น6ตัวพอดี
236890ครับผมตัด7 ออกครับ
ครับครับ โอ้ ปัจจัยสำคัญเลยครับเลขศูนย์วันนี้
อืม ครับ <laughs> อาจารย์มักศูนย์ป่ะครับผม
ครับ 0กับ6ด้วยครับวันนี้
ถ้าชุด2ตัวครับผม ตัวเน้น
มัก0กับ6ครับ
อืม
คือเลขล่างนั่นแหละเลขล่างระหว่าง2กับ0นี่ครับ กับตัดสินใจออกเหมือนกันว่าเกี่ยวตัวใดแต่ว่าวันนี้6กับ0ถ้าผมกับ ฟันที่6ล่องบึงครับวันนี้
ครับผม6 กับ0เน้นไปที่6ครับพี่น้องเนาะ
ครับ
อาจจะกอดข้อกันมากก็ได้ครับผม
ครับ ครับแมน60ละตัวแรกนะครับอาจจะมาน้ำกันก็ได้
ครับ ครับ อาจารย์เน้น60ครับผม
เพราะว่าเลขที่เฮ็ดได้มันเป็น6 6 5 6นะครับเลข0นะเลขติดบนนะ
ครับผม
มันจะเป็น6 5 6แถว1แถว2มันจะเป็น0 9 0เนี่ยครับมันจะแห้งอยู่ที่6กับ0
ครับ
อาจจะมาน้ำกันแต่ปกติมันเคยมาน้ำกันอยู่นี่ครับมันเคยมาน้ำกันอยู่
นี่นะครับผมระวังไว้เด้อครับพี่น้อง6 กับ 0
เลข 6 ตรงนี้เห็นแน่นอนครับเลข6กับ0 นี่
ครับผม
เพราะว่าค่าเลขมันออกมา เบิ่นกับมันสี่มันมีโอกาสมาสูงเนาะ
ครับ6 มาอีกแล้วครับ
แถวแรกมันได้ 6 6ครับ
เอานี่ครับเป็นแนวทางตัวเลขสายบนพร้อมกับมาครบบนเด้อครับพี่น้องลองเบิ่ง6ตัวมาครบ 3ตัวบนครับ
ครับครับ
ครับผมเอาเก่ามาเชียร์กะ ขอบพระคุณอาจารย์สายบุญวัดป่าเด้อครับผม จังใดมีเด็ดๆกะจังค่อยกิ่งกลางมาอีกครับผมเลขของปู่คู่บางสิครับ
ครับ โอ้ยเมื่อวานนี้ ไปเฮ็ดบุญไปจุดธูปขอเพิ่นไหมครับ
ครับผม
ได้7 717นะครับ
เลขทูป717โอ้อยู่หม่อง
มักอยู่มัก 717
ปูน ปูที่อยู่ทั้งนานบ่ครับผม
แม่นครับพระประธานพรนะครับที่เคยไป
ครับผม
ขอเพิ่นนั่น
717ครับผม เอาลองเบิ่งครับพี่น้อง ครับ
ว่าสิบ่บอกดอกยานว่าเลขไร ถ้าเชียร์
<laughs> ครับผมแถมเลขทูปครับ
ครับเชียร์เพิ่นให้โชคให้ลาภเคยจุดขอเพิ่นได้เนาะมื้อนั้นไปเมื่อวานนี้นะครับไปทำบุญก็เลยขอเพิ่น
ครับ ขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมบัดนี้ครับก็มาเชียร์กับศิลปกวนอาจารย์ซ้ำนี่ครับผม
ครับครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม เลขสายบนอาจารย์สายบุญวัดป่าครับพี่น้องครับ1 เมษายน 67 เลขเสือนอนกินหรือว่าเลขติดบนเด้อครับพี่น้อง630 เด่นไปที่ 6 ครับพี่น้องเนาะกับ 0 ครับตัดไม่ขาดแต่ว่าอาจารย์ก็ให้น้ำหนักไปที่ 6 ครับ ชุดตัวประกบ 8 กับ 9 ครับผม 3 ตัวบนก็จะมี 260 263 920 960 963 ครับผม 2 ตัวบนก็จะมี 60 63 83 86 ครับ อาจารย์ถามอาจารย์แถมเลขมาครบบนพร้อมด้วยครับผม 236 890 ครับพี่น้อง 236890 แล้วก็เลขทูบอีกครับผม 717 ครับ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องครับหลายสูตรอาจารย์ชนกันที่ 6 กับ 0 ครับผม ครับท้ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดี ถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันเด้อครับพี่น้องในงวดวันที่ 1 เมษายน 67 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ